สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องนะจ๊ะ รอดูกันเลยจ้าอุ๊ยเข้ามาเขาก็ปังให้เราแล้วเหรอรางวัลก้อนโตมาเลยจ้าเพิ่งจะเข้ามาเองนะทุกคน ได้มา 1,070 บาทจ้าถือว่ายังได้อยู่นะ ก็กราบสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องมุกหมวยคนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องจะพามาเล่นเกมของค่าย พีจี อีกเช่นเคยแล้วนะจ๊ะ น้องจะมาเล่นเกมชื่อว่าดอกซากุระผีเสื้อนะจ๊ะทุกคนจ๋า น้องพกทุนมาที่300 บาทนะคะเกมนี้เบ็ดต่ำสุดอยู่ที่1 บาทนะจ๊ะ สูงสุดอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะทุกคนค่ะ เกมนี้น้องจะมาแบบสาวหวานนะจ๊ะสาวหวานแม่สาว mini heart อุ๊ยไม่สาวมินิคออุ้ยเขาเรียกว่าอะไรทุกคน ไม่เป็นสาวแบบห้าวแล้วนะทุกคน มา น้องขอมาแบบสาวหวานนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะจ๊ะวันนี้มาชมกันเลยจ้า สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องนะจ๊ะ รอดูกันเลยจ้า อุ๊ยเข้ามาเขาก็ปังให้เราแล้วเหรอรางวัลก้อนโตมาเลยจ้าเพิ่งจะเข้ามาเองนะทุกคน ได้มา 1,070 บาทจ้าถือว่ายังได้อยู่นะคะ แถมไป scatter ไปอีกจ้า สวยไม่ไหวอ่ะเกมนี้นุ่มนิ่มไม่ไหว อุ๊ย สวยจัง ปังไม่ไหวอ่ะตาค้างเลย แจกดีไม่ไหวนะเกมนี้ของเรานะจ๊ะสำหรับใครที่อยากจะเล่นตามน้องนะจ๊ะสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเกมนี้ ได้มาอีกแล้วรางวัลก้อนโตของเราอยู่ที่ 1,100 นะจ๊ะสวยไม่ไหว น้องพกทุนมาที่300 บาทแต่เขาแตกมาให้แล้ว 2,000 กว่าบาทนะจ๊ะทุกคนโอ้โห แตกไม่ไหวแตกให้ยับไปเลยจ้าเกมผีเสื้อของเรานะจ๊ะ มาเรื่อยๆเขาก็คูณไปให้เราเรื่อยๆนะทุกคนจ๋า มา ปังไม่ไหวเลยอะทุกคนมาคูณไปอีกอุ้ย อุ้ยอุ้ย รุนตาแตกเกมนี้รุนตาแตก โอ้โห สวยไม่ไหวเลยเกมนี้ทุกคนจ๋า ดูซิว่าเงินก้อนโตของเราได้เท่าไหร่กันโอ้โหได้มา 3,146 บาทจ้า เย็ดเก้ปังไม่ไหวเลยเกมนี้โอ้โหได้ของใหญ่แล้วก็ต้องพูดดังๆหน่อยนะทุกคนจ๋าเงินรางวัลรวม 4,000 กว่าบาทเลยจ้ะทุกคนอุ้ยพกทุนมาแค่300 บาทตอนนี้แตกมาครึ่งหมื่นแล้วนะทุกคนจ๋าคุ้มไม่ไหวปังไม่ไหวนะเกมนี้ รอดูกันเลยจ้า อ๋อรอบนี้ยังเงียบอยู่นะ อุ๊ย น้องหนอนของเรา น้องหนอนของเรามาแล้วยังได้อยู่ เราจะเข้าไหม จะเข้าอีกไหมเอ่ย อุ๊ย ได้เฉยเลย scatter มาอีกแล้ว free spin ของเรานะจ๊ะเกมนี้สวยไม่ไหว คูณไปเลยสิคะ คูณไปเลยสิคะ มา อุ๊ย คูณไปเลย คูณไปเลย คูณมาอีก อุ๊ย ปังไม่ไหวนะ เกมผีเสื้อของเรานะจ๊ะวันนี้เกมผีเสื้อของค่ายพีจีนั่นเองนะจ๊ะเกมนี้ ตามมาเล่นกันเยอะๆเลยนะจ๊ะสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ ใต้คลิปของน้องได้เลยนะจ๊ะเกมนี้เขาปังให้เราไม่ไหวเลย มาอีกแล้ว 4,180 บาทนะจ๊ะ พูดจนเจ็บคอหมดแล้วทุกคนลุ้นไม่ไหวอ่ะแต่ละคลิปของน้องนะ อ่ะมาเพิ่มการหมุนฟรีอีก มาเรื่อยๆแจกไม่หวั่นไม่ไหวเลยจ้าเกมผีเสื้อของเรา สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะจ๊ะน้องสร้างคลิปขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนจ๋า ดูกันเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะจ๊ะ มาเงินรางวัลก้อนโตแตกใหญ่แตกโตกันจังเลยแตกมาที่ 2,805 บาทอีกแล้วจ้ะทุกคนจ๋ายังไม่หมดเท่านี้นะจ๊ะยังมาเรื่อยๆนะจ๊ะ อุ้ยวันนี้เขาปังไม่ไหวเลย มาแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะทุกคนวันนี้ หมดลงแล้วการหมุนฟรีของเราเงินรางวัลรวมมาที่ 7,685 บาทจ้าสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะน้องฝากไว้เท่านี้นะจ๊ะสำหรับคลิปหน้าไว้มาเจอกันใหม่นะคะ